คืองานย้ายระบบขนส่งวัสดุที่รับผิดชอบอยู่หน่วยงานของกบขเนี่ยนะครับต่อไปก็แผนกสายไฟฟ้าซึ่งแผนกไฟฟ้าเนี่ยก็จะมี การย้ายอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตู้ ที เอส เอส บี เอส เอส นะครับแล้วก็สายเคเบิลต่างๆที่ <coughs> วางเรียงกันไปตามระบบ แนวสายพาน ลำเลียงนะครับก็จะมีการขนย้ายมาที่ตำแหน่งใหม่ นอกจากย้ายอุปกรณ์แล้วแผนกของบฟก็จะมีหน้าที่บทบาทในการที่จะ กำหนดสำหรับในการ test ในช่วงการ test ทดสอบในการ commissioning ก่อนที่จะ ส่งมอบระบบสายพานลำเลียง
สวัสดีครับ ผมสมโภชกรุงคุณภาพดีเลิศ วิศวกรระดับ แปด แผนกบำรุงรักษาไฟฟ้าระบบขนส่งวัสดุ ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องของงานย้ายระบบสายพานลำเลียงถ่านนะครับ แผนกบำรุงรักษาไฟฟ้าระบบขนส่งวัสดุ ก็ผมก็จะขอแบ่งเป็น สี่ ช่วงด้วยกัน ก็คือช่วงแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของช่วงเตรียมการ ช่วงถัดมาก็คือเป็นช่วงถอดรื้อ ช่วงถัดมาอีกช่วงก็คือช่วงติดตั้ง แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ Test and Commissioning สำหรับช่วงแรกนะครับก็คือเป็นช่วงของการเตรียมการ หลังจากที่แผนกของบฟเนี่ยได้ทราบแผนงานย้ายระบบสายพานลำเลียงถ่านแล้วนะครับ ทางแผนกของบฟเองเนี่ยก็จะมาวางแผนในการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่นตู้ ที เอส เอส ตู้ บี เอส เอส พวกอุปกรณ์ Field Device รวมถึงสายไฟ และก็พวกแรงงานด้วยนะครับ ที่ที่เราจำเป็นต้องใช้ในงานย้ายระบบสายพาน ก็ในงานส่วนนี้เราจะต้องวางแผนล่วงหน้าออกเรื่องจะซื้อจัดจ้าง แล้วก็เพื่อให้งาน ทันกับกำหนดการ สำหรับช่วงถัดมานะครับ ก็จะเป็นช่วงของการถอดรื้อ ในช่วงนี้หลังจากที่ของบลของบขเนี่ยเขาเตรียมที่หน้างานเนี่ยให้พร้อม ให้เราตัดระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเข้าไปตัดระบบไฟก่อน โดยเราจะตัดระบบไฟฟ้าแรงสูงที่ ยี่สิบสอง เค วี หรือ หกจุดหก เค วี ออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราตัดระบบไฟฟ้าแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าทำการถอดรื้อสายไฟนะครับ อุปกรณ์ต่างๆตามแนวระบบสายพานเนี่ยออกทั้งหมดเลย เพื่อเพื่อเตรียมที่จะ เอาไปติดตั้งที่หน้างานในลำดับถัดไปนะครับ สำหรับช่วงถัดมานะครับก็คือหลังจากที่เรารื้อระบบ ไปแล้วนะครับก็เป็นช่วงของการติดตั้งในช่วงของการติดตั้งเนี่ยหลังจากที่ทางหบลหบขเนี่ย เขาย้ายโครงสร้างของ crusher แล้วก็สายพาน มาไว้ที่หน้างานใหม่ เข้าตำแหน่งใหม่แล้วนะครับ ทางทีมงานของบกเนี่ยเราก็จะยกตู้ ที เอส เอส ตู้ บี เอส เอส ไปวางไว้ที่หน้างานใหม่เช่นเดียวกัน หลังจากนั้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มการติดตั้งติดตั้งระบบกราว
ครับคือก็คือระบบกาวนะครับ ระบบกาวนะครับ เนี่ยก็จะมีสายกาวลูปนะครับ ก็ลงกาวนะครับ ลงไว้ลงกาวโดยใช้ผ่านแท่ง แท่งกาวหลอดนี้แบบนี้นะครับ จะมีระบบกาวทั้ง ตู้ ที เอส เอส แล้วก็ บี เอส เอส อย่างนี้นะครับ ครับต่อไปจะเป็นการวัดค่ากาวนะครับ ของตู้ บี เอส และก็ ที เอส เอส นะครับ ค่ากาวที่ยอมรับได้ก็อยู่อยู่ที่ไม่เกิน ห้าโอห์มนะครับ ตอนนี้เราวัดแล้วได้ สี่จุดหกห้า นะครับ สี่จุดหกห้า โอห์ม ก็ถือว่าผ่านนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มการติดตั้ง พวกสาย power สาย control สายไฟเบอร์ สายไฟเบอร์ออปติกแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการต่อสายไฟเบอร์ออปติกครับ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ Field Device ไปจนตลอดทั้งแนวสายพานนะครับจนเสร็จครับ
นี่ก็เป็นการต่อจอย ของสายดึง pull cord นะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายกฤษดาศรีสุภาครับมาจากแผนกหอรฟครับ งานที่รับผิดชอบของแผนกหอรฟก็คืออ่ารื้อนะครับระบบไฟหน้า truck ramp นะครับแล้วก็ไปติดตั้งที่ตำแหน่ง crusher ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ได้มา อ่ารื้อถอนเสาไฟหน้า crusher นะครับ แล้วก็จะไปติดตั้งที่ตำแหน่งใหม่นะครับ ก็ทำการรื้อถอนทั้งหมดนะครับ อ่าเพื่อจะไม่ให้ขวาง ในการ รื้อถอนหน้า truck ramp นะครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมนายสนธยาอุตโมนะครับอาอยู่แผนกขบส สำหรับ งานย้ายสายพานนะครับ ที่ในส่วนในแผนกของเราที่เกี่ยวข้องก็จะมีงานระบบสื่อสารนะครับ ระบบสื่อสารซึ่งจะมี แยกอยู่ตรงนี้ก็คือมีระบบโทรศัพท์ ระบบ ซี ซี ที วี แล้วก็วิทยุสื่อสาร แล้วก็จะมีสายไฟเบอร์ออปติกด้วยนะครับผม ที่เห็น ในภาพที่ประกอบนั้นก็จะมีเป็นรูปของ การ เก็บสายไฟเบอร์ออปติก แล้วก็เก็บอุปกรณ์ ซี ซี ที วี แล้วก็ระบบโทรศัพท์ ทั้งเก็บแล้วก็ติดตั้งนะครับในการย้ายสายพาน
สวัสดีครับผมอุดมสอนจันคำช่างระดับแปดแผนก หบฟนะครับ ตอนนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับงานของระบบ ไฟฟ้า ครับนี่คืออุปกรณ์ belt lift ด้านท้ายนะครับที่ฟังก์ชันการทำงานนะครับโดยใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวจับนะครับเซ็นเซอร์อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เป็นตัวจับอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์นี้ก็มีไว้เพื่อสำหรับป้องกัน เวลาถ้ามีแผ่นโลหะหรือ เหล็กแทงทะลุมามันก็จะเกี่ยวกับไอตัว carrying ตัวนี้นะครับซึ่งจะซึ่งจะโยกไปด้วยกันถ้ามันมีไอเหล็กทะลุสายพานออกมานะครับก็จะทำให้ตัว กลไกของ belt lift นี่ทำงานยกขึ้นนะครับ ก็จะสั่งให้สายพานหยุดระบบครับ แสดงว่าไปแล้ว
ครับนี่คือหม้อแปลง service นะครับขณะนี้เรากำลังทำการติดตั้งอุปกรณ์แล้วนำสายเข้าครับซึ่งหม้อแปลงสวิตตัวนี้ใช้สำหรับจ่ายให้กับ lighting หรือแสงสว่างบริเวณหน้า crusher ครับ ครับสำหรับระบบตัวนี้เราติดตั้งมาได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือการทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ก็กำลังต่อ ไฟแสงสว่างลายนะครับ
สวัสดีครับผมอนุวัฒน์รอดเดชานะครับ รับผิดชอบเกี่ยวกับ ตัว belt weight แล้วก็ Metron นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่ ตัว belt weight ก็คือเป็นเครื่องชั่งจำนวนถ่านของเหมืองแม่เมาะนะครับ แล้วก็ตัว Metron จะเป็นตัวจับโลหะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งระบบ control อยู่ ตอนนี้ก็จะได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
สวัสดีครับ ผมเรืองศักดิ์สมนาครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งระบบ control ของ Magic เอ็ม ที ดี นะครับ เครื่องกวาดถ่านอัตโนมัติครับ ครับ เครื่อง Magic เอ็ม ที ดี นะครับจะควบคุมด้วย พี แอล ซี เอส เจ็ด หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็เราจะต่อระบบ Communication